ครับ สวัสดีตอนแรกของวันที่26พฤษภาคมพศ2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงูมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับแรงนี้ กสิมาบอกข้อดีของการเลี้ยงงัวลูกผสมด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่แท้กลางบ้านๆนี่ครับหลานผมกำลังจูงครับหันมาสวัสดีครับนะลูก โอ้สวัสดีครับ นะครับนี่ครับหลานไส้ครับกำลังจูงเขานี่ครับแม่บ้านๆครับแต่ผลงานการใจลูกนี่อลังการครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวเพิ่นกำลังย่างไปอยู่นี่ครับ พี่ซี่สวัสดีท่านผู้ชมนะครับลูก สวัสดีครับผมเชลซี่ฝากเนี่ยฝากตัวครับบอกท่านผู้ชมนะ นี่ครับหอยซี่ครับลูกไส้ครับผู้ตัวแทนต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ครับข้อดีของการเลี้ยงงัวบ้านๆครับพี่น้องครับลงทุนแม่พันธุ์บ่ต้องหลายเด้อครับพี่น้องครับลงทุนแม่พันธุ์ หลักหมื่นแต่ว่าใจลูกเลี้ยนแสนนะครับพี่น้องครับถ้าย่ามงัวแดงมันขึ้นครับนะครับพี่น้องครับก็เว้าตามเนื้อผ้าครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับอลังการครับหัวโล้นครับ ท้ายเต็มท้ายนี่ใหญ่ใหญ่เทียมแม่แล้วครับพี่น้องครับ งัวน้อย9 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ก็กิจวัตรย่ำแรงของหอยซี่เพิ่นครับ เพิ่นนี่มาเอางัวเขาคอเขารักครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเมืองตัวลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมจึงแนะนำพี่น้องเกษตรกรผู้ทุนหน่อย สายพัฒนาเฮาต่อยอดครับพี่น้องครับบ่จำเป็นต้องลงทุนแม่พันธุ์ที่ว่า หลักแสนหลัก น่องแสนครับพี่น้องครับแม่พันธุ์ตัวหนึ่งก็7-8 หมื่นเฮาซื้องัวแบบบ้านๆนี่ครับแม่ไทยกลางบ้านๆเฮาตัวละหมื่นปลายนี่ครับมาผสมเอาไว้ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ แม่บ้านๆแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าใจลูกนี่ผลงานการใจลูกก็ เติบหนึ่งอยู่หรอครับพี่น้องครับ แต่แม่นผูกคนละมองนี่บ่ว่าแม่กับลูกก็ได้ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่หางขาวครับแต่ว่าใจลูกแดงแดงปอดโบดหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผมถึงแนะนำพี่น้อง FC พี่น้องทุกๆท่าน ว่าถ้าเฮาทุนหน่อยครับพี่น้องครับบ่ได้บูลลี่ผู้เพิ่นมักง่วงงามผู้เพิ่นเงินหลายเด้อครับพี่น้องครับมันก็แล้วแต่คนมักครับ อันนี้คือว่าขอแนะนำดีๆจากทางข้อครับว่าถ้าเฮาเงินหน่อยเฮาเฮ็ดจังไดจังสิได้ง่วงงามคือเพิ่นเฮาไปพัฒนาไปแนวทางใด ก็ทับหลอดไปเรื่อยๆพาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็ อันนี้ทับหลอดลูกแดงใบเล่นะครับพี่น้องครับแต่เมืองชีพแรกของผมสิเด็กของจ้าครับพี่น้องครับ นี่ครับท้องพอช็อกโกแลตอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่แม่ก็ท้องแล้วครับลูกสองในท้องเป็นนะครับ นี่ครับพี่น้องถึงแนะนำด้วยครับพี่น้องครับ แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ถ้าทุนหน่อยอย่าไปคิดอย่างหลายครับ ซื้อตามงบตามทุนเจ้าของครับพี่น้องครับต้องไปทับเอาพอดีๆเอาครับพี่น้องครับกับพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเอาครับพี่น้องครับ บ่ว่า มันสิออกมาเป็นตัวงัวเป็นลักษณะใดก็เลี้ยงไปก่อนครับพี่น้องครับว่าถ้ามันเป็นตัวอุดมสมบูรณ์เลี้ยงอ้วนก็ดีหมดแล้วครับพี่น้องครับอันนี้ก็ขอแนะนำดีๆจากทั้งข้อด้วยครับพี่น้องครับอย่าไปเรียนตามกระแส อย่าไปเรียนตามงัวงามน้ำเพิ่นเราสิเจ็บช้ำย่ำขายครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมก็เป็นผู้หนึ่งนะครับประสบการณ์เคยเรียนตามกระแสมาแล้วครับพี่น้องครับย่ำขายก็เจ็บช้ำน้ำใจเฮือนครับพี่น้องครับขายขาดทุนครับพี่น้องครับย่ำขายเหรียญงัวงามครับย่ำจากเฮาต้องการเงินใส่เฮาขายมันขาดทุนแม่นอยู่ครับผู้เพิ่นว่าย่ำมันขึ้นย่ำมันแพงจงขายก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริง คนเนาะมันต่างกันเนาะครับพี่น้องครับ บางคนจ้องผมนี่ถ้าบ่มีกับบ่มีจักบาทเลยครับพี่น้องช่วงมันบ่มีครับก็จำเป็นต้องได้ขายครับพี่น้องครับซื้อมาคมละ7-8 หมื่นขายคมละ40,000กว่าก็มีครับพี่น้องครับก็ยอมขาดทุนไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ แนะนำนะครับพี่น้องครับแนะนำให้เลี้ยงงัวไทยแน่ๆเป็นลูกผสมบามันนะครับ ทับผ้าไปเรื่อยๆก็เป็นเอฟไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มันได้ไปฮอดไสกับฮอดหันแหละครับพี่น้องว่าต้องมันเป็นตัวงัวออกมาครับให้คิดจังซี่ครับมันยังสบายใจเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับก็บ่ต้องไปบูลลี่กันผู้เพิ่นมักงัวงามเพิ่นเงินหลายก็เป็นเรื่องของเพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นเงินงามก็บ่ได้ว่ากันก็ดีใจนำผู้เพิ่นเงินเหลือใช้ ถ้าผู้เฮาเงินหน่อยเฮ็ดจังไดเฮาอยากได้งัวงามก็พัฒนาไปจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ทับพอบามันพาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับมื้ออื่นนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับมื้ออื่นทางของมีงัวมาลงคอกครับพี่น้องครับปล่อยคลิปบ่เกิน4 โมงเช้านะครับพี่น้องครับเป็นงัวถูกดีส่งฟรีเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับฝากติดตามทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝาก ติดตามทางกลุ่มซื้อขายงัวร้อยเอ็ดราคาถูกนะครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ได้เข้าไปเลือกซื้อนะครับพี่น้องครับเป็นงัว ที่ว่าบ่แพงส่งฟรีบ่มีมัดจำตรงปกตรงสเปคตามงบคุยง่ายเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้กำลังเกี่ยงัวอยู่นี่ครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีที่นึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ